I would like to invite you to listen to this wonderful testimony, and I believe that the Holy Spirit will strengthen your heart and give you more faith. Chua O,นะคะ,อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์. Als nächstes möchte ich dem Herrn für mein Leben bedanken. One day, I saw an advertisement on Facebook for an Imbiss truck. Ich habe eine Anzeige auf Facebook gesehen, dass jemand sein Imbiss Truck verkaufen will. ก็ร um> ู้สึกว่าพระเจ้าลูกอยากได้จังเลยลูกไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะเขาไม่ได้เขียนบอกไว้และฉันก็เลยคิดว่าฉันอยากได้สิ่งนี้ฉันไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่ฉันเลยคิดว่าฉันอยากได้สิ่งนี้แต่ตัวเองไม่มีเงินเลยนะคะไม่มีเงินค่ะแต่ว่าอยากได้พระเจ้าลูกอยากได้

เป็นพี่ชายเป็นเลขาส่วนตัวทุกทุกสิ่งให้เลยค่ะคุณแต่เอ็กซ์แ h e u t e m e i n Freund ใ d e r e i ค ein e i n g u t อ r Freund m e อ n mein Chef mein เ h s ค k r e ุณ r ต e เอ็กซ r แ e น e ืทุ่เค่ะค่อบกคทุณพระเจ้เค่ะทุ่เอากม่โมรธเรทที่เราออกมนจากเขกเขาไม่โกหธเราที่เราไม่ได้อยู่กับเขาเขาไม่มีความรู้สึก ไม่ดีก okay. ับเราเลยแต่เขากลับรักเรามากฝ่าเดิมค่ะ Ich bin Gott s e i dankbar, dass er keine Bitterkeit mir gegenüber empfindet, dass er, dass wir uns getrennt haben, sondern dass er wirklich nur Liebe ist und so gut zu mir ist. ฉันเจอรถคันนึงนะเขาบอกขายนะแล้วฉันติดต่อแล้วเธอไปดูกับฉันได้ไหมเพราะว่าถ้าเธอไปดูอ่ะเธอจะรู้มากกว่าเพราะว่าภาษากับคุยกับเขาจะได้อ่ะค่ะ Und so habe ich ihn gebeten

คือรถท่นียจะเป็นของพี่ก็คือพระเจ้าเท่านั้นเพราะพี่พี่ทำอะไรไม่ได้นนั้นทองคนนี้เขาก็บอกว่าพี่มีคนมาดูหลายคนแล้วก็คนที่จะมาดูอีกก็ยังมีนะแต่หนูว่าเห็นพี่แล้วหนูหนูรู้สึกสัมผัสว่าหนูหนูอยากให้พี่ได้อะอุนเธอก็กล่ามีสนกาเมชมรกต่บนอบน้องเขาก็บอกว่าถ้าพี่เอา หนูลดให้พี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะและฉันบอกเธอว่าถ้าคุณต้องการซื้อรถฉันจะใสิบเปอร์เซ็นต์หนูก็บอกโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณพระเจ้าก็ยังไม่รู้เนาะคำตอบว่าเราจะได้ซื้อหรือไม่ได้ซื้อแลนฉันก็ยังไม่รู้ว่าจะได้รถหรือไม่ได้รถับก็ขอกลับไปคุยก่อนอะไรอย่างเงี้ยกับคุยคุยอดีตสามีก่อนว่าจะมีทางตรงไหนบ้างที่เราพอจะซื้อรถหาเงินมาได้มั่งแต่ว่าเราไม่ได้เอ่ยปากยืมเขานะคะไม่ได้เอ่ยปากยืมคุณสามี

แปดสิบเปอร์เซ็นอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะหาส่วนหนึ่งมามามาจ่ายรว่ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ dann habe ich natürlich nach Finanzierungsmöglichkeiten geschaut wo kann ich denn Geld bekommen dass ich das kaufen kann เขาก็บอกโอเคเดี๋ยวเขาจะลองคุยกับพี่ชายเขาให้แล้วก็ hat mein ex ผ่านก็บอกว่าเออพี่ชายฉันเขาบอกว่ามันยากมากเลยนะเธอเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวแล้วก็ทำตรงเนี้ยมันก็ต้องมันเยอะค่ะเอกสารมันเยอะแล้วจะไหวเหรอจะได้เหรอคือปฏิเสธนะคะคือเขาไม่ให้ตามคำนั่นคืออาจ i c มีข้อเสนอแนะที่ดีากที่สุดคือกาทีมีการพ Ich bin eine Alleinerziehende, ich habe kein geregeltes Einkommen. Es war super schwierig, eine Finanzierung zu kriegen. Dann hat der mein Ex-Mann auf einmal gesagt: Ich habe auch noch eine Option. Ich habe auch noch eine Option. Dann hat er gesagt, ich, ich helfe dir, ich zahle für dich. แล้วซึ่งอย่างที่บอก80%นะคะที่บอกว่าเขาให้เขาจ่าย80%แล้วเราจะจ่าย20%เขากลับกลายเป็นว่าเขาจะจ่ายทั้งหมดคุณดซให้กับเราโดยที่หมาดเดียวเราไม่ต้องจ่ายเลยค่ะขอบคุณค่ะและเขา komplett 100% übernommen und ich muss zunächst erstmal auch nichts zurückzahlen ก็อยากจะบอกกับพี่น้องทุกคนนะคะว่า การที่เราเดินในทางของพระเจ้าแล้วเราก็สัตซ์ซื่อแล้วเราก็อย่างที่บอกได้พระคัมภีร์บอกว่ารักพระเจ้าสิดธิดสุดใจรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลดีกับผู้ที่รักพระองค์อย่างแน่นอนค่ะอันนี้คือเป็นข้อพระคำที่อยู่ในใจมาตลอดพระเจ้าไม่เคยละสายตาไปจากเราแม้ถึงวันหนึ่งวันใดเราอาจจะร้องทูลขอต่อพระองค์แล้วพระองค์ยังไม่ได้ตอบก็ให้อดทนและรอคอยแล้วก็มีความ เชื่อความหวังใจในพระองค์นะคะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องอาจารย์ I would like to really pray that God will really give you more grace more favor but if you don't know Jesus Christ and you want to become a child of the living God you want to be born again and have your name recorded in the book of life in heaven you will have super abundant life and eternal life You should believe in Jesus, the Son of the Living God, who was raised from the dead on the third day. He took your sin on his body on the cross, and He gave you righteousness and forgiveness, and you will also have superabundant life and eternal life. The Bible says in the book of John chapter 10, verse 10, "The thief does not come except to steal and to kill and to destroy. I have come that they may have life and that they may have it more abundantly." Give your life to Jesus and follow Him. Repent of your sin. Why don't you pray with me? Speak out loud to the Lord. Pray with me right now. Father in heaven, I give my life to you. I admit, Lord, I am a sinner. I repent of my sin. Please forgive me. I believe and declare that Jesus Christ is the living God, He is my Lord and my Savior. Lord Jesus, came into my life right now. Be my King and be my God, Lord. Thank you, Lord, for accepting me. In Jesus' name, Amen. I'm so glad that you make the best decision for your life, and please start to talk to God, pray to God, read the Bible, join a good biblical, spirit-filled church, and keep growing in the way of the Lord and may the lord bless you and use you to be the blessing to the nations may the lord open heaven over you as well god bless you